ห้า อื่นๆนอกจากที่กล่าวไว้ในปวิแพ่งมาตรา หกสิบเจ็ดถึงแปดสิบ ซึ่งมีบัญญัติอยู่ในปวิแพ่งมแปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบสาม แยกพิจารณาได้ดังนี้ ห้าจุดหนึ่ง การส่งหมายเรียกพยานโดยคู่ความที่เกี่ยวข้อง ปวิแพ่งมแปดสิบเอ็ด บัญญัติว่าการส่งหมายเรียกพยานโดยคู่ความที่เกี่ยวข้องนั้นให้ปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ให้ส่งเวลากลางวันระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นและอาทิตย์ตก และ สอง ให้ส่งแก่บุคคลซึ่งระบุไว้ในหมายเรียกณภูมิลำเนาหรือสำนักทำการงานของบุคคลเช่นว่านั้น แต่ว่าให้อยู่ภายในบังคับบทบัญญัติแห่งมเจ็ดสิบหกและเจ็ดสิบเจ็ด การส่งหมายเรียกโดยคู่ความที่เกี่ยวข้องนี้ มีหลักเกณฑ์เช่นเดียวกับการส่งโดยเจ้าพนักงานศาลตามมเจ็ดสิบสี่แต่อยู่ในบังคับของมเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด คือ ถ้าไม่พบคู่ความก็ให้คนอื่นรับแทนและถ้าส่งยังที่อื่นหากตัวความยอมรับก็ถือว่าการส่งนั้นชอบด้วยกฎหมาย สำหรับการวางคำคู่ความตามมเจ็ดสิบแปดนั้นคงจะมาใช้กับการวางหมายเรียกพยานไม่ได้ เพราะการวางหมายเรียกไว้ต่อหน้าพยานก็ดี การปิดหมายเรียกพยานก็ดี ทำไม่ได้ หากพยานปฏิเสธไม่ยอมรับหมายเรียกที่คู่ความไปส่งเองคู่ความอาจขอให้เจ้าพนักงานศาลเป็นผู้ส่งตามที่บัญญัติไว้ในมเจ็ดสิบอนุหนึ่ง ห้าจุดสอง การส่งคำคู่ความหรือเอกสารอื่นใดไปยังคู่ความหรือบุคคลหลายคนซึ่งมีบัญญัติอยู่ในปวิแพ่งมแปดสิบสอง ความว่า ถ้าจะต้องส่งคำคู่ความหรือเอกสารอื่นใดไปยังคู่ความหรือบุคคลหลายคน ให้ส่งสำเนาคำคู่ความหรือเอกสารที่จะต้องส่งไปให้ทุกๆคนในกรณีที่ต้องส่งคำคู่ความหรือเอกสารโดยเจ้าพนักงานศาลหรือทางเจ้าพนักงานศาลนั้น ให้คู่ความฝ่ายซึ่งมีหน้าที่จัดการนำส่งมอบสำเนาคำคู่ความหรือเอกสารต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ให้พอกับจำนวนคู่ความหรือบุคคลที่จะต้องส่งให้นั้นหมายความว่าถ้ามีคู่ความหรือบุคคลในคดีหลายคน การส่งคำคู่ความหรือเอกสารอื่นใด จะต้องส่งไปให้คู่ความหรือบุคคลเหล่านั้นทุกๆคน กรณีส่งโดยเจ้าพนักงานศาล หรือทางเจ้าพนักงานศาลให้คู่ความฝ่ายซึ่งมีหน้าที่จัดการนำส่งมอบสำเนาคำคู่ความหรือเอกสารต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ให้พอกับจำนวนคู่ความหรือบุคคลที่จะต้องส่ง ห้าจุดสาม กำหนดเวลาในการส่งคำคู่ความหรือเอกสารในทางคดี ปวิแพ่งมแปดสิบสามบัญญัติว่า ถ้าคู่ความฝ่ายใดจะต้องยื่นต่อศาลหรือจะต้องส่งให้แก่คู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือบุคคลภายนอกซึ่งคำคู่ความหรือเอกสารอื่นใดภายในเวลาหรือก่อนเวลาที่กฎหมายหรือศาลได้กำหนดไว้และการส่งเช่นว่านี้จะต้องกระทำโดยทางเจ้าพนักงานศาล ให้ถือว่าคู่ความฝ่ายนั้นได้ปฏิบัติตามความมุ่งหมายของกฎหมายหรือของศาลแล้ว เมื่อคู่ความฝ่ายนั้นได้ส่งคำคู่ความหรือเอกสารเช่นว่านั้นแก่พนักงานเจ้าหน้าที่ของศาลเพื่อให้ยื่นหรือให้ส่งในเวลาหรือก่อนเวลาที่กำหนดนั้นแล้ว แม้ถึงว่าการรับคำคู่ความหรือเอกสารให้แก่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งหรือบุคคลภายนอกนั้นจะได้เป็นไปภายหลังเวลาที่กำหนดนั้นก็ดี ถ้าประมวลกฎหมายนี้บัญญัติไว้ว่าการส่งคำคู่ความหรือเอกสารอื่นใดจะต้องให้คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งหรือบุคคลภายนอกทราบล่วงหน้าตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ก่อนวันเริ่มต้นนั่งพิจารณาหรือสืบพยาน ให้ถือว่าคู่ความฝ่ายที่ต้องรับผิดในการส่งนั้นได้ยื่นคำคู่ความหรือเอกสารที่จะต้องส่งให้แก่พนักงานเจ้าหน้าที่ของศาลไม่ต่ำกว่าสามวันเริ่มต้นแห่งระยะเวลาที่กำหนดล่วงหน้าไว้นั้น ในกรณีที่คู่ความอาจส่งคำคู่ความหรือเอกสารโดยวิธีส่งสำเนาตรงไปยังคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งหรือบุคคลภายนอกได้นั้น บทบัญญัติแห่งมาตรานี้มิได้ห้ามคู่ความที่มีหน้าที่ต้องส่งคำคู่ความหรือเอกสารดังกล่าวแล้วในอันที่จะใช้วิธีเช่นว่านี้แต่คู่ความฝ่ายนั้นจะต้องส่งใบรับของคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งหรือบุคคลภายนอกต่อศาลในเวลาหรือก่อนเวลาที่กฎหมายหรือศาลได้กำหนดไว้ จากข้อความในมาตรานี้พอแยกพิจารณาได้ดังนี้ หนึ่ง การส่งคำคู่ความหรือเอกสารในทางคดีซึ่งจะยื่นต่อศาลก็ดีหรือจะต้องส่งให้แก่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งก็ดี ถ้าการส่งนั้นจะต้องทำภายในเวลาหรือก่อนเวลาที่กฎหมายหรือศาลได้กำหนดไว้ การส่งจะสมบูรณ์ต่อเมื่อได้ส่งให้แก่พนักงานเจ้าหน้าที่ของศาลภายในเวลาที่กฎหมายหรือศาลกำหนด สอง ในกรณีที่จะต้องส่งคำคู่ความหรือเอกสารในทางคดีให้คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งทราบล่วงหน้าตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ก่อนวันเริ่มต้นนั่งพิจารณาหรือสืบพยานนั้น การส่งจะสมบูรณ์ต่อเมื่อคู่ความฝ่ายที่รับผิดในการส่งนั้นได้ยื่นคำคู่ความหรือเอกสารที่จะต้องส่งให้แก่เจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ของศาล ไม่ต่ำกว่าสามวันก่อนวันเริ่มต้นนั่งพิจารณาหรือเริ่มต้นสืบพยาน สาม ในกรณีที่คู่ความส่งสำเนาคำคู่ความหรือเอกสารในทางคดีไปยังคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งหรือบุคคลภายนอกคู่ความฝ่ายนั้นจะต้องส่งใบรับสำเนาคำคู่ความหรือเอกสารในทางคดีของคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งหรือบุคคลภายนอกต่อศาลในเวลาหรือก่อนเวลาที่กฎหมายหรือศาลได้กำหนดไว้